เรื่องราวของการให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Chetawan Story รายการที่จะพาทุกคนได้ย้อนอดีตกลับไปสู่เรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริง ในสมัยพุทธกาลค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องที่มาจากหมวดปาปวรรคเป็นเรื่องของกรรมชั่วและผลของบาป ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และถ้าอยากสนับสนุนช่องเราก็อย่าลืมกด Super Thanks กันมาได้เลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกัน
พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนายพรานสุนัขชื่อโกกะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โย อัปปทุทัสสะ นรสะ ทุสติ เป็นต้น ได้ยินว่า เวลาเช้าวันหนึ่ง มีนายพรานคนหนึ่งออกไปล่าสัตว์ในป่า เขาถือธนูและมีสุนัขติดตามไปด้วย ในระหว่างทาง เขาเจอพระภิกษุรูปหนึ่งที่กำลังเดินบิณฑบาต นายพรานโกรธมากคิดว่า แย่แล้ว วันนี้เราเจอคนกันละกันนี คงจะไม่ได้ล่าสัตว์อะไรเลย แล้วเขาก็เดินหลีกไปทางอื่น ส่วนพระภิกษุนั้นก็เดินบิณฑบาตต่อไปในหมู่บ้าน หลังจากฉันภัตตาหารเสร็จแล้ว ท่านก็กลับไปที่วัด ส่วนนายพรานเดินหาสัตว์ในป่าทั้งวัน แต่ก็ไม่ได้อะไรเลย เมื่อเขากำลังเดินทางกลับ ก็กลับเจอพระรูปเดิมอีกครั้ง นายพรานคิดว่า วันนี้โชคร้ายจริงๆเลยอ่ะ เจอพระรูปนี้ตั้งแต่เช้า ถึงได้ล่าสัตว์ไม่ได้อะไรเลย แล้วตอนนี้ยังมาเจอหน้ากันอีก ด้วยความโมโห เขาจึงตัดสินใจ สั่งให้เหล่าสุนัขของเขาไปกัดพระรูปนั้น โดยให้สัญญาณปล่อยสุนัขออกไป พระเถระพยายามอ้อนวอนนายพราน โดยกล่าวว่า โยมอย่าทำแบบนั้นเลย แต่นายพรานตอบกลับอย่างโกรธเคืองว่า วันนี้กระผมไม่ได้ล่าสัตว์อะไรเลย เพราะเจอท่านตั้งแต่เช้า แล้วเนี่ยก็มาเจอกันอีกแล้ว กระผมจะสั่งให้สุนัขกัดท่าน แล้วเขายุสุนัขให้กัดพระเถระ พระเถระก็รีบวิ่งขึ้นไปบนต้นไม้ใกล้ๆ แล้วปีนขึ้นไปอย่างรวดเร็ว ท่านปีนขึ้นไปสูงประมาณความสูงของคนหนึ่งคน เหล่าสุนัขของนายพรานวิ่งตามมา และรุมล้อมอยู่รอบๆโคนต้นไม้นั้น นายโกกะไปแล้วร้องบอกว่า ท่าน แม้ขึ้นต้นไม้ก็ไม่มีความพ้นไปได้ ดังนี้แล้วจึงแทงฝ่าเท้าของพระเถระด้วยปลายลูกศร พระเถระได้แต่อ้อนวอนว่า ขออย่าทำอย่างนั้นเลย แต่นายโกกะไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของท่าน กลับแทงกระหน่ำซ้ำอีก พระเถระเมื่อฝ่าเท้าข้างหนึ่งถูกแทงอยู่ จึงยกเท้านั้นขึ้น หย่อนเท้าอีกข้างลง แม้เมื่อเท้าอีกข้าง ถูกแทงอยู่ ก็ยกเท้านั้นขึ้นเสีย นายโกกะไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของพระเถระ แทงฝ่าเท้าทั้งสองแล้วด้วยอาการอย่างนี้เทียว สรีระของพระเถระได้เป็นประดุจถูกรมด้วยคบเพลิง ท่านเสวยเวทนาจนไม่สามารถจะคุมสติไว้ได้ จีวรที่ท่านห่มอยู่แม้หลุดล่วงไปก็กำหนดไม่ได้ แล้วจีวรนั้นก็ตกลงมาคลุมนายโกกะทั้งตัวทีเดียว สุนัขพวกนั้นเห็นจีวรของพระที่ห้อยลงมาจากต้นไม้ พวกมันเข้าใจผิดคิดว่าพระตกลงมา จึงวิ่งเข้าไปในผ้าจีวรและรุมกัด โดยไม่รู้ว่ากำลังกัดเจ้าของของตัวเอง พวกมันกัดกันจนเหลือแต่กระดูกของนายพราน แล้วจึงออกมาจากผ้าจีวรยืนอยู่ข้างนอก พระเถระที่อยู่บนต้นไม้จึงหักกิ่งไม้แห้ง และโยนลงไปที่พวกสุนัข เมื่อสุนัขเงยหน้าขึ้นมาเห็นพระ พวกมันจึงได้รู้ตัวว่าได้กัดเจ้าของตายไปแล้ว จึงตกใจวิ่งหนีเข้าป่าไป หลังจากเหตุการณ์นั้น พระเถระรู้สึกไม่สบายใจ กลัวว่าการที่นายพรานตายในผ้าจีวรของท่าน อาจทำให้ศีลของท่านด่างพร้อย หรืออาจทำให้ท่านมีส่วนรับผิดชอบในการตายของนายพราน พระเถระจึงกลับไปเข้าเฝ้าพระศาสดา แล้วเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของพระเถระนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุ ศีลของเธอไม่ด่างพร้อย สมณภาพของเธอยังมีอยู่ เขาประทุษร้าย ต่อเธอผู้ไม่ประทุษร้าย จึงถึงความพินาศ ทั้งไม่ใช่แต่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้น แม้ในอดีตกาล เขาก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้ายทั้งหลาย ถึงความพินาศแล้วเหมือนกัน ดังนี้แล้ว เมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้น ทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ดังได้สดับมา ในอดีตกาล มีหมอคนหนึ่ง เดินทางไปยังหมู่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อหาคนไข้รักษา แต่วันนั้นไม่มีใครป่วย เขาจึงไม่ได้ทำการรักษาใครเลย หมอคนนั้นเริ่มหิว เพราะไม่ได้กินอะไรเลย เขาจึงเดินออกจากหมู่บ้าน ขณะที่เดินออกมา เขาเห็นเด็กๆจำนวนมากกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ที่ประตูหมู่บ้าน จึงคิดว่า เราจะให้งูกัดเด็กเหล่านี้และรักษาก็จะได้อาหารมา เมื่อคิดดังนี้แล้ว จึงแสดงงูนอนชูศีรษะในโพรงไม้แห่งหนึ่งบอกว่า แน่เจ้าเด็กผู้เจริญทั้งหลาย นั่นลูกนกสาลิกา พวกเจ้าจงจับมัน ทันใดนั้น เด็กน้อยคนหนึ่ง จับงูแล้วดึงออกมา รู้ว่ามันเป็นงูจึงร้องขึ้น สลัดไปบนกระหม่อมของหมอผู้ยืนอยู่ในที่ไม่ไกล งูได้รัดก้านคอของหมอ กัดอย่างถนัดให้ถึงความสิ้นชีวิตในที่นั้นนั่นเอง นายโกกะพรานสุนัขนี้ แม้ในกาลก่อน ก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย ถึงความพินาศแล้วอย่างนี้เหมือนกัน พระศาสดา ครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้ว เมื่อจะทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรม จึงตรัสพระคาถานี้ว่า โย อปทุทัสสะ นรสะ ทุสติ สุทัสสะ โปสัสสะ อนังคนัสสะ ตะเมวะ พาลัง ปัจเจติ ปาปัง สุขุโมระโช ปฏิวาตังวะ ขิตโตติ ซึ่งก็แปลเป็นภาษาไทยได้ว่า ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ไม่มีกิเลสดุจเนิน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้น ซึ่งเป็นคนพาลนั่นเอง เหมือนธุลีอันละเอียดที่เขาซัดทวนลมไปฉะนั้น และต่อจากนี้ก็จะเป็นการอธิบายคำในพระคาถาเพิ่มเติมค่ะ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่า อัปปทุทัสสะ คือ ผู้ไม่ประทุษร้ายต่อตนหรือต่อสรรพสัตว์ คำว่า นรสะได้แก่ สัตว์ คำว่า ทุสติ แปลว่า ย่อมประพฤติผิด คำว่า สุทธัสสะ คือ ผู้ไม่มีความผิดเลย แม้คำว่า โปสัสสะนี้ ก็เป็นชื่อของสัตว์นั่นเอง โดยอาการอื่น บทว่า อนังคนัสสะ คือผู้ไม่มีกิเลส คำว่า ปัจเจติ ตัดบทเป็น ปฏิ และเอติ ซึ่งแปลว่า ย่อมกลับถึง บทว่าปฏิวาตังเป็นต้น ความว่า ธุลีที่ละเอียด อันบุรุษผู้หนึ่งซัดไป ด้วยความเป็นผู้ใคร่ประหารคนผู้ยืนอยู่ในที่เหนือลม ย่อมกลับถึงบุรุษนั่นเอง คือตกลงที่เบื้องบนของผู้ซัดไปนั่นเองฉันใด บุคคลเมื่อให้การประหารด้วยฝ่ามือเป็นต้น ชื่อว่า ย่อมประทุษร้ายต่อบุรุษผู้ไม่ประทุษร้าย บาปนั้นเมื่อให้ผลในปัจจุบันนี้ หรือในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้น ในภพหน้า ชื่อว่า ย่อมกลับถึงบุคคลนั่นแหละ ผู้เป็นพาล ด้วยสามารถวิบัติทุกข์ฉันนั้นเหมือนกัน ในการจบเทศนา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในพระอรหัตผล พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แม้แก่บริษัทผู้มาประชุมกันแล้ว ดังนี้แล เรื่องนายพรานสุนัขชื่อโกกะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะ จากเรื่องราวของนายพรานสุนัขชื่อโกกะทำให้เราได้ข้อคิดว่า พระสงฆ์เป็นผู้ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตั้งไว้ในทิศเบื้องบน และเป็นผู้ชี้ทางสวรรค์ให้แก่คฤหัสถ์สำหรับเรื่องราวของพระเถระในเรื่องนี้ค่ะ แม้ว่านายพรานจะไม่รู้ว่าท่านปฏิบัติดีหรือไม่อย่างไรก็ตาม แต่การที่นายพรานประทุษร้ายท่านด้วยการหลงคิดไปอย่างไร้เหตุผล จนในที่สุดก็กลับกลายเป็นทำร้ายตัวเอง เข้าทำนองที่ว่าให้ทุกข์แก่ท่าน ทุกข์นั้นถึงตัว คุณผู้ฟังคะ ขอบคุณที่รับชมรายการ The Chetawan Story ค่ะ ถ้าชอบเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ